พี่เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะนอนแล้วนะคะก็คือพรุ่งนี้เรามีถ่ายแบบตอนบ่ายหลังเลิกเรียนนะคะทุกคนค่ะก็คือทํางานไปด้วยแล้วก็รับจ็อบนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนคะ่ะเงี้ยวฟันดีค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ะลอตวันเดย์วิฟมีกำลังจะคัมแบ็กโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันจะ้ะเฮอยนา่าน่นากืออันนี้คือน้าส,สดๆแบบไม่ผ่าน แอปอะไรแล้วทุกคนคะเพิ่งโอเคเราจะไปแล้วจ้ะใครเขาอยากจะดูหน้าสดของเธอชนัสสิชนสสิโอเคไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังเลิกเรียนแล้วก็รับจอพิเศษแล้วก็ทำหลายอย่างเนี่ยจะเป็นยังไงกัน <laughs> เดี๋ยวหลอดวันเดย์วิฟมีของเราเฮ้ยครึ่งวันสิฮาร์ฟเนาะวันฮาร์ฟฮาร์ฟวันโอเคเดี๋ยวไปแล้วค่ะ เราจะไปเล็กวันนี้เรา,เาน้องเล็กไปนะคะเล t s go <S ที่เหลือนิดเดียวจริงๆอเอ็น mm hmm. okay, เราจะไปแล้วคะ่ะทุกคนคะ่ะอุยไม่ว้ายนาจอโทรศัพท์ฉันโอ้โหแตกร้าววันนี้เอาน้องเล็กไปคะ่ะเนื่องจากว่าพี่ใหญ่เหลือ30กิโลเมตรโอ้โห ไหนจะมีโอกาสได้เติมเต็มแข่งสักทีนะ โอเคเราะก็สวยอะค่ะโอเคเราก็จะแต่งหน้ากันแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวค่อยดูกันนะเดี๋ยวไปแล้วโอ้โะตอนนี้อยู่นะคะใช่ร้านสวยขอบคุณมาค่ะขอบคุณสถานที่นะคะโอเคค่ะค่อยดูกันค่ะจะทำวันนี้บหลอดให้ดูพ่อกลัวลูกสาวกำลังจะ อยู่นะคะระยะเขาขนเลยนะคะเขามาเดินบอขวัญไม่ได้หน่อยฟังแล้แม่กะยังร้างไม่ได้ตุ้มสดใสมากเลยนะคะอยู่ในตอนนี้นะไม,ไม่ได้ไหมแม่กะยังร้างไม่ได้ตุ้มจริงใช่เดี๋ยวเขารู้ว่าสั่งกระแส เคยมาจอดเจ้ากับไปบอกว่าสุด้วมอนี่เงาบอไนัไป้านกไปทางเทศบาลน

ก็ you right <laughs> young <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนอนขอบคุณตอนี้ขอกคาณ่อเช่ายสมองตีบุเยการเสียกเสีเอาไปละเดียวเ้ามปตงตันก็ภาษาภาษาเยอ่าเป็อะไรเครื่องนีเปล่าเครว้ยส um ีก่อนเนี่ยสีไม่เบอเนี่ย

เนี่ยด่าคนที่มันด่าเนี่อยัาไปด่าคนนี้เนี่อ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเ,ร,เรียบ <c oughs> ร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วน,นะคะเป็นถ่ายแบบชุดคลุยนะคะชุดรับปริญญาของมหาวิทยาลัยจุดก็จะขึ้นลูปให้ดูค่ะติ้งนะคะก็อย่าลืมใช้บริการนะคะร้านแต่งหน้าทําผมคุณแม่ต้นเหลีวยสวยเลิศน,นะคะแล้วก็พี่สิงห์ด้วยนะคะทุกคนคะ่ะอุดหนุนกันแล้วก็เรานะคะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทํางานยาวกันอีกวันหนึ่งนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะสวยใช่ไหม <c oughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะขับรถกลับบ้าน อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กด u u s c r i b e นะคะทุกคนแล้วก็กดกระดิ่งได้นะคะแล้วก็คนไหนที่ยังไม่เป็นเพื่อนกุ๊กตุ้งใน u t u b e นะคะขอให้ทุกคนนะคะรีบมาก,กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกทุกอย่างนะคะขอควังตุ้งอัพิญญาชาแนลนะคะไปคอนค่ายอย่าลืมนะคะตัวนี้กุ๊กตุ้งไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวเราก็ต้องไปงานต่อนะทุกคนวันนี้เรามีงานอีกงานนึงนะคะเป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ําหอมของของเพื่อนนะคะที่เขาเชิญไปเดี๋ยวเราก็จะแบบไปเมคอัพเปลี่ยนตัวเดี๋ยวอย่าลืมติดตาม e ีหน้านะคะทุกคนสำหรับอีพีนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย